ตกลงซื้อเครื่องนี้ค่ะ แล้วขอผ่อนชำระกับบัตร AEON นะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ ผ่อนชำระกับบัตร AEON นะคะ เอา ลืมเอาบัตร AEON มา ทำไงดี ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้คุณสามารถผ่อนสินค้าผ่านเครื่อง EDC และระบบ i-Dealer จาก AEON สะดวกสบายใช้งานง่ายๆ โดยไม่ต้องใช้บัตร และลดการสัมผัส ด้วยการทำรายการผ่าน AEON THAI MOBILE Application ให้ร้านค้าเข้าเมนู Home เลือกประเภทบริการของลูกค้า ระบุยอดเงิน และจำนวนเดือนที่ต้องการผ่อนชำระ กรณีมีโปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้กรอก promotion code แล้วกดปุ่มโอเค หากไม่มีโปรโมชั่น ให้เลือก Skip แล้วกด Next ที่หน้าจอถัดไป เพื่อเข้าสู่หน้า คิว อาร์ Code จากนั้นให้ลูกค้าเข้าไปที่ AEON THAI MOBILE Application เลือกเมนูทำรายการไม่ใช้บัตร เลือกประเภทบริการ และทำการกดเลือกบัตร เพื่อสแกนที่เครื่อง EDC ของร้านค้า ลูกค้าตรวจสอบข้อมูลและกดยืนยัน ใส่รหัสส่วนตัวเพื่อยืนยันการทำรายการ พนักงานกดปุ่มอนุมัติที่เครื่อง EDC เมื่อรายการอนุมัติเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าจะได้รับ e-slip ผ่าน AEON THAI MOBILE Application และสลิปที่เครื่อง EDC จากร้านค้า บริการผ่อนสินค้าโดยไม่ใช้บัตร ง่ายนิดเดียว บริการดีๆ ที่ช่วยให้ร้านค้าสะดวกสบายจาก AEON